เราไม่มีหลักฐานเบื้องต้นเพียงพอเพื่อขอหมายค้นจากศาลไปค้นหาหลักฐานบนเรือของชิวจื้อปิน ดังนั้นไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าคืนที่ชิวจื่อหลานตายเขาเคยไปที่ท่าเรือของชิวจื้อปินหรือเปล่า
ถ้านายไม่ร้อนตัว ทำไมต้องถอดเมมกล้องวงจรปิดออก กลัวถ่ายติดหลักฐานเลย
อ๋อ จินตนาการเก่งดีนะ หน้าตายแต่มาสงสัยฉันเนี่ยนะ เขาเป็นน้องสาวฉัน
เขาไม่ใช่แค่น้องสาวนาย ยังเป็นน้องสาวฝาแฝดของนายด้วย ถ้าพวกคุณรู้ว่าคืนวันที่ 26 กุมภาพันธ์พวกคุณมาถ่ายกันตรงนี้ รูปและคลิปทั้งหมดที่ถ่ายได้ขายผมได้ไหมครับ
ฮะ
หาแปลกๆ
คุณจะซื้อไปทำไม
อ๋อผมผลิตโฆษณานะครับ
อ๋อ
นายไม่เหมาะสมกับคำว่าหลานชายตระกูลชิวเลยด้วยซ้ำ ในสายตาฉันนายก็มีแค่ชื่ออยากประสบความสำเร็จเหรอนายหลอกใช้ผู้หญิงคนหนึ่งเพื่อเปิดคาสิโนแล้วซ่อนผู้หญิงไว้อีกคนเพื่อให้มีลูกให้นายนายหยามเกียรติชื่อเสียงของตระกูลชิวกับชิวซื่อ
นายจะทำอะไร
你製造的錯誤不可倒退。